ก็เลยมีการทำเสริมขึ้นมาในอดีต
อันนี้ทำเสริม อ๋อทำเสริม
อันนี้น่าจะขุดค้นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยเก้า นะคะ
สีดำนั่นเป็นของฝั่ง
ตัวลวดลายทุกท่านก็น่าทุกท่านน่าจะรู้ความหมายของตัวธรรมจักรกันอยู่แล้วว่าแสดงถึงธรรมจักรกับวัตสูตรของพระพุทธของพระพุทธเจ้าด้วย ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่แสดงถึงตัวพระพุทธเจ้าในอดีต ก่อนที่จะมีการสร้างพระพุทธรูปในอดีตเคยมีการนับถือธรรมจักรสถูปหรือว่าต้นโพมาก่อนนะคะ
ก็โสนะอุตนะ
อันนี้อายุเท่าไหร่
อันนี้สร้างขึ้นในสมัยไหน
นี่
สร้างขึ้นในสมัยของทวารวดีค่ะ ถ้าเกิดกำหนดอายุก็ประมาณทศวรรษที่ สิบสอง
สิบสอง
หรือก็เรา หนึ่งพันสี่ร้อย ปี หนึ่งพันสองร้อยถึง
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย ปี
จริงๆมันก่อนนั้นแต่ว่าเขา
เป็นศิลาแลง
ไม่ใช่ศิลาแลงค่ะอันนี้จะเป็นตัวหินสีเทา
ศึกษาไปไม่ถึงไงสมัยก่อน
อาจจะเป็นหินตะกอนแต่ศิลาแลงเดี๋ยวมีให้ดูเหมือนกันว่าอะไรคือศิลาแลง
การโสนะอุตนะก็สามร้อยปี พศพศสาม
อืม
ศิลาแลงจะไม่สามารถนำมาสร้างพวกนี้ได้
ร้อย สาม
เพราะว่าลักษณะพื้นผิวของเขาพรุน มันก็เลยไม่เหมาะที่จะนำมาการแกะสลัก
อ๋อ
ต้องใช้หินที่ละเอียดและเหมาะในการสลัก
เออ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 ใช่เพราะว่ามันมันพรุน
ของของจริงนะ
เป็นของ
เออ
ของจริง
จริงค่ะ เชิญห้องถัดไปค่ะ
อ๋อ
ของจริงของจริง
ส่วนในห้องนี้นะคะจะแสดงเกี่ยวกับโบราณสถาน
ฟ้าแดดสองอย่างสีมโหสถที่ว่า
เออเออ อ่ะมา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  Don't touch don't touch
เรื่องนะ
ของจริงของจริง
ไอ้รูปไหม
ของ
โดนทัด
สีมสด
ห้องจัดแสดงนี้นะคะจะแสดงเกี่ยวกับโบราณวัตถุนะคะที่พบในเจดีย์แต่ละแหล่งนะคะ
ฟ้าแดดสองอย่าง
ทั้งในและนอกเมืองโบราณอู่ทอง อย่างที่กล่าวไปว่าสมัยทวารวดีเนี่ยเป็นสมัยแรกที่เรานับถือพุทธศาสนา โดยมากของศาสนสถานนั้นจึงทำเนื่องในศาสนาพุทธค่ะ แต่ก็มีความฮินดูปรากฏด้วยค่ะ
โอ้โห
ถึงแม้ว่าจะเป็นสมัยแรกที่เรานับถือพุทธศาสนานะคะ แต่ว่าพระพุทธรูปค่ะ
พันสองร้อยปี
เรากลับบอกได้เต็มปากเต็มคำว่าเป็นเอกลักษณ์แบบทวารวดีเองค่ะ
ทวารวดี
พันสองร้อยปี
เชิญทางด้านนี้ค่ะ ทางด้านนี้จะมีกลุ่มพระพุทธรูปสำคัญนะคะ
ไปตาม
ไป
ตามไกด์ไป
ชิ้นนี้จะเป็นพระรูปสำริด ทวารวดีลักษณะโดดเด่นของเขาในกลุ่มของพระพุทธรูปยืนนะคะ จะเป็นประทับตรง ประทับยืนตรง พระพักตร์พระหัตถ์ทั้งสองข้างจะเป็นการจีบนิ้วหัตถ์หรือเรียกว่าวิตรกมุทราหรือเท่ากับปางแสดงธรรม อินเดียจะนิยมทำแค่ด้านเดียว แต่พอทวารวดีเรานิยมแบบสมมาตรค่ะ จะเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยก็ว่าได้ นอกเหนือจากนั้นนะคะ อยากให้ดูที่พระพักตร์ของท่าน ชิ้นนี้อาจจะมองไม่ชัดด้านหลังค่ะ ด้านหลังพุทธรูปที่เป็นดินเผานะคะ แบบนี้เรียกว่าหน้าตาแบบทวารวดี ก็คือคิ้วที่ต่อเป็นปีกกา ดวงพระเนตรกลมโตโปน จมูกโด่งและฐานหนา พระโอษฐ์หนาอมยิ้มเล็กน้อย เราเชื่อว่าลักษณะนี้น่าจะเป็นหน้าตาแบบคน ถิ่นหรือคนพื้นเมืองนั่นเอง เพราะว่าเราลองเปรียบเทียบกับของที่อินเดียในรูปสมัยกันก็มองได้ว่าพระพุทธรูปหน้าตาของบ้านเรากับบ้านเขาไม่เหมือนกันค่ะ ด้านนั้นนะคะจะเป็นเราถือว่าเป็นน่าจะเป็นวิหารหลังแรกๆเลย เพราะว่าเรามีการพบกระเบื้องมุงหลังคาเป็นจำนวนมากค่ะ เลยเข้าใจว่าศาสนสถานนี้ทำเป็นวิหารที่ด้านในมีประติมากรรมพระพิมพ์ติดไว้โดยรอบ แล้วก็มีเหมือนตัวส่วนของเจดีย์อยู่ด้านใน อาจจะเป็นเจดีย์วิหารแห่งหนึ่งก็ได้ค่ะ
เขาบอกตะปูเหล็ก
ใช่ค่ะ ตรงนี้ที่เป็นพระพิมพ์ เราเจอเป็นจำนวนหลายชิ้นค่ะเป็นการค้น
อันนี้สำริดนะ ใช่ครับอาจารย์ สำริดไหมอาจารย์ ใช่ครับ
องค์นี้เจอที่เจดีย์หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ เจดีย์หมายเลขสิบเอ็ดเนี่ยเป็นเจดีย์ที่สำคัญเพราะว่าเรามีการเจอมาจากท้องเสาและฐานรองรับด้วย
อันนี้สำริดหรือทอง
อย่างกลุ่มนี้นะคะก็จะมีอิทธิพลของศิลปะปาละที่เพิ่มเข้ามา เราดูจากตัวพระมณฑลด้านหลังที่เป็นรูปเปลวเพลิงค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโมเดลจำลองนะคะของที่เราพูดแต่เดี๋ยวของจริงทุกท่านจะได้ไปดูที่อาคารหนึ่งตอนเมื่อประมาณปี
อ้าว
สองพันห้าร้อยหก ค่ะ บริเวณใกล้กับเขาตำเทียมหรือพระใหญ่แกะสลักมีการพบสามชิ้นนี้วางอยู่ในแนวใกล้ๆกันห่างกันประมาณ สามสิบ เซน แต่ตัวสเกลนี้เนี่ยเล็กกว่าของจริงนะคะประมาณสองเท่า ของจริงจะสูงใหญ่กว่านี้
อืม
ไม่ใช่ค่ะคนละชิ้นค่ะ ก็คือในสมัยธรณีเนี่ยเขานิยมสร้างธรรมจักรจำนวนมาก อย่างนครปฐมเนี่ยเราเจอเป็นหลายร้อยองค์ แต่ของอู่ทองเราเนี่ยเจอประมาณสี่องค์ด้วยกัน
สี่องค์
แต่มีองค์เดียวที่สมบูรณ์คือองค์นี้ ส่วนพระพิมพ์อันนี้นะคะ อันนี้ขุดค้นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ที่ภูเขา คือภูเขาด้านทิศตะวันตกบริเวณยอดเขาเราเจอการสร้างศาสนสถานด้านบน และเจอตัวซากเจดีย์ ในบริเวณของซากเจดีย์เนี่ยตอนที่เราไปสำรวจเราพบตัวไหที่บรรจุพระพิมพ์เอาไว้ค่ะ อันนี้เป็นไหองค์ที่สาม เดี๋ยวจะมีพระพิมพ์หนึ่งองค์ในนี้นะคะที่มีจาการจารึกไว้
ใช่ใช่ดูแล้ว
จารึกว่ากษัตริย์มรตาผู้สร้าง
อยู่อยู่อยู่ตรงไหนอยากดูว่า
แต่ ขออภัยค่ะในส่วนปีกห้องนั้นเราปรับปรุงอยู่ วันนี้ทุกท่านจะยังไม่ได้ไปดู
เป็นเป็นเป็นตัวอักษรโบราณใช่ไหมครับ
เป็นตัวอักษรโบราณค่ะแต่ไม่ไม่มั่นใจว่าเป็นมอญโบราณหรือเปล่า
เป็นปัลลวะเป็นอักษรปัลลวะอะไรใช่ไหมสลักว่าไงอ่านอ่านว่าอะไร
ไม่ไม่ได้ค่ะเพราะนี้เรา เป็นกษัตริย์มรตาผู้สร้างพระพุทธรูป
กษัตริย์ขออภัย
กษัตริย์มรตาผู้สร้างพระพุทธรูป
แล้วกษัตริย์มรตาคือใครไม่รู้ใช่ไหม
ไม่มี เพราะว่าในยุคนี้เนี่ยการจดบันทึกน้อยมาก การจดของเขาจะเป็นการจดบันทึกเหมือนการทำบุญสั้นๆ อย่างเช่นกษัตริย์มรตาผู้สร้างพระพุทธรูป หรือจารึกหลังประติมากรรมอย่างเช่นสุโธสุโธธนะ ไม่ได้มีการบันทึกที่ยาวเหมือนช่วงหลัง
แล้วโทษนะจารึกเป็นเป็นตัวอักษรปัลลวะแต่เป็นภาษามอญใช่ไหม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอเปิดเช็คสักครู่หนึ่งนะคะ
ใช่ใช่นิดหนึ่ง
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะตอนที่เราพบเราพบทั้งหมดสามใบด้วยกันแต่ว่าเป็นใบที่สามค่ะที่เรามีการเจอพระพิมพ์ที่มีจารึก ทั้งหมดรวมกันที่เจอเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าองค์ ก็คือแต่ละใบจะบรรจุไว้ประมาณสี่สิบกว่าองค์ ซึ่งการบรรจุเขาไม่ได้ใส่ไหแล้วก็ฝังนะคะ แต่ว่ามันจะมีตัวถาดรอง มีตัวฝาปิด แล้วก็จะมีเหมือนฝาที่เป็นทรงสูงครอบด้วย มันเหมือนเป็นการบรรจุอ่าบรรจุเหมือนถ้าเกิดพูดถึงสมัยนี้ก็เหมือนบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแต่ว่าอันนี้เป็นการบรรจุพระพิมพ์นั่นเอง
อืม เออ
น่าจะเป็นแนวคิดถึงการสืบต่อพุทธศาสนาค่ะ
อืม
แล้วในไหในไหก็ ก็มีพระเต็ม
ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพระพิมพ์ แต่ว่าในแต่ละใบ
ใหญ่ขนาดนี้เหรอคะพระพิมพ์
ถูกต้องค่ะคือทำให้เห็นได้ว่าพระพิมพ์ในอดีตเขาไม่ได้ทำเพื่อพกแต่ว่าทำเพื่อไว้บูชาพุทธศาสนา
แล้ว ใหญ่จัง อ๋อ บูชา อ๋อไอซี
เขาทำเพื่อสืบสืบอายุพระพุทธศาสนา
ของจริงของเก่าดั้งเดิมเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
เขาไม่ได้ทำเพื่อที่จะเอามา
ใช่ค่ะ
อืมไม่ได้พกพา
เคารพบูชา
อืม
อันนี้คือ
สักครู่นะคะ
รุ่นใหม่เนี่ย
นี่นี่คือ
ขอเปิดสักแป๊บนึง
อืม
คือ อุเทสิกะเจดีย์
อ่าใช่หนึ่งใน
หนึ่งในหนึ่งในเจดีย์สี่อย่าง
สี่อย่างใช่
เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมคนในสมัยนั้น
อืมใช่
เพราะวัตถุประสงค์
อันนี้ก็พันสี่ร้อยปีไหมคะ
ชิ้นนี้เรากำหนดอายุที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยปีค่ะ
อ๋อ
จะประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ สิบห้า
เก่งนะถ้าแกะขนาดนี้แบบประมาณว่า
โอ้โห เทคโนโลยีสุดๆเลยนะฝีมือระดับ
เดี๋ยวนะคะก็คือว่า ก็คือคนในไทย
ใช่ค่ะ ในไห คือตอนที่พบเนี่ยตัวไหแตกดังนั้นก็จะมีพวก
เอ่อ
ทรายพวกอะไรเข้าไปบ้างแต่โชคดีที่ว่าความชื้นไม่ได้เข้าไปรบกวนไม่เช่นนั้นเนี่ยตัวพระพิมพ์หลายๆองค์ก็อาจจะไม่ได้มีลักษณะที่สมบูรณ์
มีอย่างอื่นเข้าไป อืม อันนี้พระจริงๆ
ดู
ขนาด
เลยไหมคะอันเนี้ย
ฝีมือมันเป็นฝีมือของคนไทยกันแล้วนะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือเราเลือกชิ้นที่สมบูรณ์ออกมาจัดแสดงเพราะว่ามีบางชิ้นที่สึกหรอไปบ้าง
ฝีมือมันเป็นมันเป็น ลักษณะการปั้นของคนไทย เออ
ใช่ค่ะ
จริงๆอ่ะอาจารย์ที่วัดประยูรน่ะที่วัดประยูรน่ะ แบบนี้ใช่ในกลุ่มที่ที่ขุดออกมา
อ๋อโอเคค่ะสำหรับตัวจารึกที่ท่านถามเมื่อกี้นะคะ เป็นจารึกหลังปาละวะ ส่วนภาษาเป็นภาษามอญโบราณ
อืม
ก็คือเหมือนตัวจารึกส่วนใหญ่ก็จะเป็นปาละวะหรือหลังปาละวะเป็นหลัก แต่ส่วนภาษาเนี่ยจะมีทั้งสันสกฤตบาลีแล้วก็มอญโบราณ
อืม
บาลีจะพบใน
ถ้ามอนทำไม
เกี่ยวกับถ้าเกิดตามความเชื่อเขาก็จะมองว่าเป็นพุทธแบบเถรวาท
มอนมันก็ไม่มีบทบาทอะไร
แต่ถ้าเกิดสันสกฤตเนี่ยจะเกี่ยวกับของพราหมณ์ฮินดู
ในในใน
อ๋อ
ส่วนมอญโบราณก็จะอาจจะเป็นของกษัตริย์
ภูมิภาค
อืม
เป็นต้นค่ะ
อ๋อ
ตรงกันอยู่นะคะ
เนาะนี่เห็นไหม
แล้วแล้วอยากอยากจะทราบว่า
อักษร อักษรมอญไง
นอกจากกรุที่เป็นพุทธศาสนาแล้วอ่ะแล้วจะมีส่วนของฮินดูที่เจอด้วยใช่ไหมคะ
นี่ไงอาจารย์ บาลีสันสกฤตเราไม่มีปัญหา แต่มอญมอญ
ด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อโอเค
เอออันนี้ก็น่าสนใจ
ขออนุญาตนะคะ
อักษรมอญด้วยนะ
อันนี้จะเป็น ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้อาจจะไม่ได้ชมฮินดูที่เป็นของไฮไลท์เช่นเดียวกัน ต้องขออภัยด้วย ด้านนี้นะคะได้จากโบราณสถานคอกช้างดิน ที่เราสืบค้นจากตัวหลักฐานแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของพราหมณ์ฮินดูค่ะ เนื่องจากว่าเรามีการพบตัวศิวลึงที่เป็นดินเผา ตัวกุณฑีหรือหม้อน้ำที่ใช้ในการทำพิธีกรรม รวมถึงตัวเหรียญที่เป็นเหรียญสัญลักษณ์รูปสัตว์เอาไว้ใช้ในการทำพิธีกรรมเช่นเดียวกันค่ะ
สรุปคือประเทศไทยเราไม่มี
โดยพราหมณ์ฮินดูในสมัยนี้นะคะจะเป็นพราหมณ์ฮินดูที่นับถือพระศิวะเป็นหลักค่ะ
ใช่ใช่ใช่มันมันเป็น
สอดคล้องกับตัว
เอ่อ
ประติมากรรมศิวลึงค่ะ
เป็นเป็นแต่ละยุคอะ
เนาะ
แต่ละยุคไงถ้าพูดถึงอะนะ
ใช่ค่ะ
โบราณสถานวัตถุโบราณสถานข้างในดิ
ถูกต้องค่ะก็คือการเข้ามาในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็คือพราหมณ์เข้ามาพร้อมกัน
อ่าชัยนาทอ่ะชัยนาทเขาคลองอะไรพวกเนี้ย
ปราสาทในช่วงเวลานั้นก็มีการอุปถัมภ์ทั้งพราหมณ์และพุทธด้วย
ไถดินขึ้นมา
กี่ปีคะเท่ากันไหม
เท่ากันค่ะการให้เป็น สิบสองถึงสิบสี่
อืม
ด้านบน
วัสดุ
ชิ้นยาวๆมันจะเป็นเหมือนตัว โลหะค่ะ ซึ่งอาจจะใช้ในการพิธีกรรมหรือว่าเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ของเขาก็ได้ เขาจะมีทั้งตัวเชิงเทียนตัวขัน บางชิ้นก็ทำเหมือนตัวแหวนแต่อาจจะไม่ใช่แหวนก็ได้ค่ะ
อืม
เอาว่าเรา
เป็นโลหะค่ะ แต่อันนี้
คล้ายๆเชิงเทียนอะไร
ถ้าเกิดเราจะเรียกเราเรียกสำริดก็คือเป็นโลหะผสม
ว่าสกายวอล์ก เดินจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น
ของจริงทั้งหมดค่ะ
ใช้เวลานานด้วย
เป็นยัง
อันนี้ก็จะได้จากตัวแหล่งที่เป็นของใช้ตกแต่งของเขาเองค่ะ
ไม่ถึงสี่สิบนาที
เหมือนกับไอ้
ตรงนี้จะอยู่บริเวณภูเป็น
นัดที่นู่นไว้
ที่บทยานะ
เชิงเขา ก็คือตัวของเขาเนี่ยจะตั้งพื้นที่เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับตัวแนวลำน้ำ
อาจจะเป็นของ
เพราะว่าตัวพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเขาจะใช้แม่น้ำในการทำพิธีกรรม
บรรณาการเราเหมือนกัน เครื่องบรรณาการ
อันนี้จะเป็นของยอดเขา ใช่ค่ะ ก็คือน่าจะมีการแบ่งพื้นที่กันว่า
อืม
ถูกต้องค่ะ โอเคเดี๋ยวลำดับถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นด้านบน แต่ก่อนขึ้นด้านบน เดี๋ยวจะชี้ให้เห็นตัวศิลาแลงด้วยค่ะ เชิญค่ะ อ๋อ อย่างเช่น
ศิลาแลง
ยอดเจดีย์ฝั่งนี้ก็จะเป็นยอดศิลาแลงนะคะ ก็คือมงคลหลุดทองของเราก็มีการใช้วัสดุที่เป็นศิลาแลงเช่นเดียวกัน แต่จะใช้ทำเป็นเหมือน โกลนด้านใน ก็คือเหมือนเป็นแกนด้านใน และอาจจะในอดีตก็คงจะมีการพอกปูนทับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าพื้นผิวของเขาเนี่ยขรุขระไม่เหมาะกับการนำมาแกะสลักเป็นเทวรูปหรือว่ารูปเคารพนั่นเอง
ศิลาแลง
ศิลาเนี่ยศิลาแรง เอาสมัยก่อนไม่มีไม่มีโครงเหล็ก
เชิญทุกท่าน
ใช่
เราโครงศิลา
ด้านบนค่ะ
อืม
ฝั่งนี้ก็จะมียอดของตัวเจดีย์นะคะ ด้วยความที่อายุสมัยของโบราณสถานเนี่ยเป็นประมาณ พันสี่ร้อย ปี แล้ววัสดุส่วนก่อสร้างที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอิฐ เวลาพังทลายลงมาเราจึงไม่สามารถคืนกลับเป็นรูปเดิมได้นะคะ แต่ก็จะเจอชิ้นส่วนของยอดเจดีย์ยอดสถูปเหล่านี้ค่ะ
อ๋อใช่เมื่อกี้ลูกปัดลูกปัดคาเนเลียนใช่มาจากอินเดีย ใช่มันเป็นอาเกตอาจารย์แต่ว่าพอมันเป็นสีส้มก็เลยเรียกว่าคาเนเลียน ด้านนี้เลย
ด้านนี้เลยนะ
ใช่ด้านนี้
รัตนะฝั่งนี้ไม่เอา
ไม่ตาม
เอาขึ้นมานี่นะ
ขึ้นชั้นสอง
ขึ้นลิฟต์อ่ะ
ไม่ต้องรีบแล้ว
สีรัตนะ
ก็มี
แก้วสตรี
ไหวไหมโยม
ใช่ไหวเจ้าค่ะบอกเลยว่าภรรยาเป็นเครื่องประดับของสามีไง
โยมไหวนะอาตมาไม่ไหวนะ
ขึ้นมาลิฟต์
โบราณวัตถุที่พบที่อู่ทอง
อย่างในในห้องนี้นะคะดิฉันอาจจะไม่สามารถใช้ไมค์ได้เนื่องจากว่ามีเสียงแทรกนะคะอาจจะต้องใช้เสียงจริงซึ่งอาจจะเบาสักนิดนึงก็ขออภัยนะคะ เมื่อกี้เราชมเกี่ยวกับสมัยทวารวดีกันไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้อยากจะขอเชิญทุกท่านย้อนเวลากลับมาสู่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ สมัยที่เรายังไม่ได้รับเอาพุทธศาสนา สมัยที่เรายังไม่มีภาษาหรือตัวอักษรในการใช้ค่ะโบราณวัตถุเหล่านี้เราได้จากหลุมฝังศพค่ะ
อุ้ย
เป็นแปลว่าเป็นเครื่องใช้ของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เครื่องใช้ของเขา
เพราะว่าเราขุดเจอมันเป็นพื้นที่พร้อมโครงกระดูกภาชนะ
เครื่องใช้ของเขา
ฝังรวมกับโครงกระดูกค่ะก็คือเหมือนเป็นของอุทิศของคนในสมัยก่อน เท่ากับว่าในสมัยประวัติศาสตร์เรามีความเชื่อเกี่ยวกับโลกหลังความตาย เมื่อคนตายไปเขาก็จะนำสิ่งของที่ผู้ใช้นั้นใช้อยู่เป็นประจำฝังลงไปด้วยหรือการปั้นภาชนะพิเศษใส่ลงไปด้วยนั่นเอง อันนี้เราก็จะมีแหล่งมรดกศาสตร์นะคะ ที่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีของเราเนี่ยที่อำเภอ
แต่สักอย่างนะ
จะเป็นแหล่งฝังศพ
มีกลวย
ขนาดใหญ่สมัยหินใหม่ ซึ่งจะเก่าไปประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ปีก่อนสมัยของทวารวดีค่ะ
แปลว่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้เผาศพแต่เขาฝัง
ถูกต้องค่ะ เราเพิ่งจะมีการมาเผาก็ต่อเมื่อพุทธศาสนาเข้ามานั่นเอง เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราจะพูดถึงตัววัดเจดีย์วิหารใช่ไหมคะ เราไม่พูดถึงตัวเผาตัวกรณีการฝังศพเลย เพราะเมื่อเรารับพุทธศาสนาเข้ามา เวลาคนตายไปเราก็เผา อาจจะเอากระดูกนี้ไปใส่ในเจดีย์หรือโรยลอยอังคารไป แต่พอก่อนหน้านั้นยังไม่มีศาสนาเข้ามา เราก็ใช้เป็นการฝังศพค่ะ เราจึงเจอตัวแหล่งพวกนี้เนี่ยกระจายอยู่ในหลายๆพื้นที่นั่นเอง
แต่เผา
ก็จะเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งว่าคนไทยไม่ได้มาจากไหนนะอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้ว
ก่อนประวัติศาสตร์ มันฝังอ่ะอันนี้ก็คือเราต้องหา
ตัวนี้จะเป็นภาชนะหลายรูปแบบค่ะ
เหตุผลว่า เฮ้ย
ซึ่งบางชิ้นอาจจะ
เผา เผานี่ได้มาจากอินเดียใช่ไหม
งานจริง
ก็พุทธเจ้าเผา
อาจจะ ทำหน้าที่
เออมาจากอินเดีย
พิเศษเพื่อการ
อันนี้เขาไม่เผา
ด้วยก็ได้
ก่อนพุทธศาสนาเข้ามา เผา
ถ้าเกิดตรงที่พบนะคะก็จะมีทั้ง
ไอ้โลกหลังความตายก็เป็น
บางชิ้นก็จะมีเป็นหม้อสาม
ไม่จำเป็นต้องมี
บางชิ้นก็จะเป็นหม้อแบบ
ไม่จำเป็นต้องมีพุทธศาสนาไม่จำเป็นต้องมีศาสนา
หลายๆชิ้นจะเห็นว่ามันมี
อันนี้ยังไม่มีเลยยังไม่มาพราหมณ์ก็ยังไม่มาพุทธก็ยังไม่มาเขาก็เข้าใจไปก่อนแล้วใช่ไหมไม่เกี่ยว
เท่าไหร่คะสรุปแล้วสามพันปีเนี่ย
ใช่
สามพันปีแล้วนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้สามพันปีนะ
อ่า ความพุทธศาสนา
ในส่วนถัดไปนะคะเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านที่ห้องพักทางด้านนู้นค่ะเราลองไปดูวิถีชีวิต
ต้องบอกว่าผีก่อน
สามพัน
ผีแล้วก็
สามสามพันปี สามพันปีโอ้โห
อันนี้ฝังศพของลูกอาทิตย์ค่ะลูกอาทิตย์ที่เป็นงานเครื่องประดับเป็นลูกปัดพันไว้ค่ะ
ไม่ไม่เขาตายเหรอเด็กว่า
ตายฝัง
เสียชีวิตค่ะใช่ค่ะ
การเสียชีวิตสมัยก่อนมันมีทั้งเด็กผู้ใหญ่แล้วเราก็เจอศพทั้งวัยผู้ใหญ่วัยเด็ก
ทำไมให้ให้นอนตะแคงทำไมนะ
แล้วเราเอาลูกเข้าลูกปัดเนี่ย
เป็นความเชื่อค่ะก็จะด้านในเราไปใช้ในรูปของ
อ๋อตอนไปเจอนี่ก็มีแต่กระดูกคน
และงานเครื่องประดับก็อาจจะเป็นของ
เขาฝัง
พื้นที่ราบของเมืองโบราณ พบหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายก่อนสมัยทวารวดี ที่แหล่งโบราณคดีเมืองพลับพลา ราวพุทธศตวรรษที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันเก้าร้อย ปีที่ผ่านมา นอกจากนั้นยังพบร่องรอยการอยู่อาศัยอย่างหนาแน่นบริเวณที่ตั้งของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอู่ทอง ราวพุทธศตวรรษที่ เก้าถึงสิบเอ็ด หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีที่ผ่านมา ซึ่งอาจมีการอยู่อาศัยมาก่อนหน้าไม่เก่าไปกว่าพุทธศตวรรษที่ เจ็ด
เขาทำสารคดีดีนะ
หรือประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยปี
ครับอาจารย์
ของมหาลัยเราน่าจะมีอย่างนี้บ้าง
โดยทั้งสองแหล่งนี้
ใช่ต้องทำงี้บ้าง
พบหลักฐานการใช้พื้นที่ต่อเนื่องมาจนถึงสมัยทวารวดีด้วย
คณะพุทธต้องต้องมีบ้างละ
สันนิษฐานว่าผู้คนในบริเวณนี้ตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่ง
ของเราต้องทำเป็น
อยู่รวมกันเป็นชุมชน
แนวประวัติพุทธศาสนาเข้ามาถึงในสุวรรณภูมิแล้ว
ที่มีผู้นำชุมชน และการแบ่งระดับชนชั้นทางสังคม
อืมใช่
จะทำแนวนี้นะ
ดำรงชีวิตด้วยการทำการเกษตร มีเทคโนโลยีการทำเครื่องมือเครื่องใช้ด้วยโลหะ
เข้ามาดูงานที่นี่นะ
มีการทอผ้าและสวมใส่เครื่องประดับ มีความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย และพิธีกรรมการฝังศพ
ใช้ลูกศร
ด้วยสภาพภูมิศาสตร์ที่เหมาะกับการตั้งถิ่นฐาน
ฆ่าสัตว์ เผาสัตว์
มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์
ใช้เป็นเครื่องใช้เป็นอาวุธ
และมีแม่น้ำจระเข้สามพันเป็นเส้นทางเชื่อมต่อกับชายฝั่งทะเล ทำให้ชุมชนแถบนี้เป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญ นำไปสู่การรับอารยธรรมจากดินแดนภายนอก โดยเฉพาะอินเดีย มาผสมผสานกับวัฒนธรรมดั้งเดิม ซึ่งทำให้ชุมชนประวัติศาสตร์เหล่านี้พัฒนาขึ้นเป็นบ้านเมืองโบราณยุคแรกในช่วงต้นประวัติศาสตร์ต่อไป
แต่หน้าตาเหมือนคน คนสมัยใหม่นะ หน้าตา คนสมัยใหม่ ในแม่น้ำ ล้อมรอบ แสดงแม่น้ำกว้างนะสมัยก่อน
กว้างกว้าง
แต่นี่มันตื้นเกิน น้ำล้อมรอบ แล้วก็จะเป็นภูเขา
หมดแล้วเหรอ จบแล้ว จังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัด ราชวัตร แหล่งโบราณคดีหนองราชวัตรอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี
ภูเขา
ถามถามนิดนึงฮะลูกลูกปัดนี้มันอยู่ในยุคเดียวกับที่เจอที่กระบี่ที่เยอะ
อ่ะถ้าเกิดในของทวารเองเนี่ยมีร่วมกันมีเจอร่วมกันอยู่แต่ชิ้นนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าร่วมสมัยกับทางภาคใต้ของไทยไหมแต่ว่าก็เป็นไปได้เพราะว่าการเข้ามาของชาวต่างชาติเขาจะผ่านทางภาคใต้
สามพัน ทำไมไม่สามพันห้า
เข้ามาตรงไหน
สามพันถ้วนเลยเหรอครับ
อันนี้
ต้องบอกว่า
ประมาณสัก
อ่าจะสามพันเออต้องสามพันถ้วนนะ
ทำไมไม่ห้าร้อยก่อนที่จะเป็นทวารอันอันนั้นจะเก่ากว่าค่ะอันนั้นสามพัน
ห้า จนก็ห้าร้อย
ใช่ค่ะ
ก็คือตอนแรกอาจจะฝังพวกเครื่องใช้ต่อมาอาจจะเปลี่ยนเป็นเครื่องประดับหรือเปล่า
มันมันมันเหมือนว่ารวมกันที่จริง อ่าของอันนี้มันเป็นของใหม่ดังนั้นก็จะเจอของที่ใหม่กว่าถ้าเกิด เหมือนว่าเหมือนเขามีอะไรใหม่แล้วเขาเสียชีวิตไปเขาก็จะฝังไป มันก็ใช้เป็นตัวกำหนดเวลาเหมือนกัน
แต่ว่าอันนั้นเจอลูกปัดด้วยไหมคะยุคนั้น
ยุคนั้นมีลูกปัดค่ะแต่ว่าจะเป็นลูกปัดแบบนี้
จากที่มันอยู่ในกระบี่ กระบี่กระบี่
ของของบ้านเรา ที่ใหญ่ที่สุด
เออไม่แก้วนี้ไม่มีถ้าพวกนี้ต้องมาจากพวกแถบเปอร์เซียพวกอะไรพวกนั้นมา ของเราจะไม่มีทำแก้วพวกนี้ แก้วแบบแก้วเปล่าแก้วเนี้ยไม่มีต้องพวกเปอร์เซียพวกอะไร ใช่หรืออย่างอิตาลีก็มูราโน่ จะอีกแบบหนึ่งของเราจะเป็นหินแท้
กำไรลอยส้ม
ใช่ห้า
อันนี้ขวาน
อ๋อต้มหู ต้มหูหรอใช่เป็นต้มหู นี่ไงห้าเบอร์ห้าเป็นต้มหู
อ๋ออันนี้
กำไรสำริด
สำริดเดียวกันเลย ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
แต่ว่าคนนี้คงตัวใหญ่
ก็คือจากอันอันเมื่อกี้แล้วก็มาเป็นอันนี้
ก็คือถ้าเกิดจะร่วมสมัยก็คือร่วมสมัยก็คือสมัยเมื่อกี้ก็คือเราจะเรียกว่าเป็นช่วงสมัยเหล็ก ก็คือของสัตว์เนี่ยมันจะแบ่งย่อยๆเป็น สำริดเหล็ก เป็นหยกค่ะเป็นหยกเนไฟเนไฟเนี่ยมันมีแหล่งกำเนิดในแถบไต้หวัน แล้วก็ถูกทำมาเป็นพวกเครื่องประดับแล้วก็มาอยู่ใน
ไม่ไหวเลยครับ
เข้ามาก็คือเข้ามาเป็นตัวสิ่งของค่ะแต่ว่าเขาจะเข้ามาจริงจังในช่วงสมัยของอยุธยา ก็น่าจะเป็นสินค้าที่ส่งผ่านพ่อค้าเข้ามาค่ะ ใช่ค่ะช่วงนั้นจีนจะเข้ามาค้าขายบ่อย
ใช่ มีเหรียญด้วย
ตรงนี้ก็จะเป็นเรือจำลองนะคะ เพราะว่าเราก็มีการเจอซากเรือจำลองซากเรือโบราณในแถบจังหวัดสมุทรสาครด้วย ใช่ค่ะเป็นการยืนยันว่าอู่ทองของเราไม่ได้เป็น
ตุ้มหูแบบ ลิง
ใช่ค่ะ
จากต่างประเทศไหมคะอืมใช่นะคะ